ส่วนหนึ่งของปัญหาช้างป่านี่ก็คือการเพิ่มจำนวนที่มากขึ้นแล้วก็การจะทำหมันช้างอันนี้เป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าสำหรับการทำหมันลิงแสมที่เข้ามารบกวนชุมชนบนเขาโต๊ะพญาวังกับที่เขาโต๊ะหยงกงเขตเทศบาลเมืองสตูลยังเป็นทางเลือกที่ช่วยบรรเทาปัญหาได้อยู่ครับทำให้ทางเทศบาลก็รับเป็นวาระเร่งด่วนตอนนี้ตั้งงบประมาณให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจับทำหมันนะครับเฉลี่ยปีละสองร้อยตัวแล้วก็อยู่ระหว่างหาเกาะกลางทะเลที่ลิงจะสามารถไปดำรงชีวิตอยู่ได้ก่อนจะนำไปปล่อยต่อครับติดตามจากคุณกวีวงศ์ธีรกุล
บนเขามาอยู่บนหลังคาบ้านคนไม่พักได้นอนดี
บ้านทุกหลังภายในชุมชนม้าขาว เขตเทศบาลเมืองสตูล ตั้งอยู่ติดกับเขาโต๊ะหยงกง ถูกติดตั้งด้วยตะแกรงเหล็กอย่างมิดชิด เพื่อป้องกันลิงแสมเข้าไปทำลายทรัพย์สินและทำร้ายร่างกาย ชาวบ้านที่นี่บอกว่า
เปิดให้ชาวบ้านได้มาเปิด
อาศัยอยู่กับลิงมานานกว่า ยี่สิบปี แต่จำนวนประชากรลิงที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว
กลัวมั่งอะไรมั่ง แต่เขาจะให้เข้าไปชม
ทำให้ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
ว่าเออ
ฝูงลิงลงมาสร้างความรำคาญมากขึ้น โดยเฉพาะการกัดเด็กเพื่อแย่งชิงอาหาร
ใช้ทรัพย์สินตัวเองนะกั้นตะแกรงแต่ละหลังนะ เพื่อป้องกันทรัพย์สินในครัวเรือนของตัวเอง และก็หลังคากระเบื้องสังเกตดูนะ เขาพลังงานเอ่อพลังของเขามันเยอะ เขายาวเขายาวจนกระเบื้องมันแตก และทุกวันนี้บนเขานี่เขาจะไม่อยู่และกลางคืนเขาจะอยู่บนหลังคาบ้านคนจะหลบแต่ละหลังแต่ละหลัง พอถึงคิวที่ว่าเขาจะลองพลังกันทะเลาะกันนะ แล้ววิ่งจนชาวบ้านชาวช่องไม่ได้นอนดี
บนเขาโต๊ะพญาวัง กับเขาโต๊ะยุงกง ซึ่งตั้งอยู่ติดกัน ขณะนี้คาดว่ามีฝูงลิงแสมไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตัว ประชากรลิงที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สวนทางกับอาหารที่มีจำนวนน้อยลง ทำให้ฝูงลิงเริ่มบุกเข้าไปสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ภายในตัวเมืองชั้นในของจังหวัดสตูล เพื่อหาอาหารเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจของเมือง ร้านอาหารชื่อดังตั้งอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะเขาโต๊ะพญาวังซึ่งเช่าที่จากเทศบาลเมืองสตูล ตัดสินใจย้ายร้านหนี หลังฝูงลิงจำนวนมากบุกเข้าไปรื้อค้นอาหาร รวมถึงทำลายรถลูกค้าจนเกิดความเสียหาย ลูกค้าหลายคนจึงแนะนำให้ย้ายร้านหนีเพื่อยุติปัญหา
แล้วก็ที่พีกสุดก็คือ อ่า บางทีแขกอะเขามาทานข้าว ใช่ไหมคะ มันก็มาที่โต๊ะแขกเลย ก็มา มาหยิบอาหาร อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งลูกค้าเรากลัวไง ลูกค้าเรากลัว แล้วก็บางครั้งก็ไป หักกระจก ซึ่งเราอะเป็นเจ้าของร้านเนี่ย เรา เราไม่มีความรับผิดชอบ เราไม่สามารถที่จะรับผิดชอบตรงนั้นได้ เพราะมันเป็นจำนวนเงินที่ ที่สูง ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ คันมาจอด จนว่าลูกค้าก็บอกว่า ลองหาที่ข้างนอกดูไหม เพราะว่าลิงมันเยอะอย่างงี้ไม่ไหวนะ ลูกค้าเองก็ไม่กล้ามาแล้ว
เมื่อได้รับความเดือดร้อนชาวบ้านกว่า ยี่สิบ ชุมชนจึงเข้าร้องเรียนต่อผู้บริหารเทศบาลเมืองสตูลให้ช่วยแก้ไขปัญหาแต่ลิงแสมถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหน่วยงานที่ดำเนินการได้คือเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทางเทศบาลจึงจัดสรรงบประมาณจำนวน สี่แสน บาทเป็นค่าจับลิงและค่าทำหมันเฉลี่ยตัวละ สองพัน บาททำหมันลิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองร้อย ตัว และมีการตั้งงบประมาณต่อเนื่องหวังลดจำนวนประชากรลิงให้เหลือน้อยที่สุด การตั้งเป้าดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง สอง ธันวาคมนี้ แต่การดำเนินการต้องยุติลง เนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่จะจับลิงทำหมันและปล่อยไว้ที่เดิม เพราะยังเป็นการสร้างความรำคาญ ทางจังหวัดจึงมอบหมายให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูลสำรวจเกาะกลางทะเล ที่ลิงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ รวมถึงขอใช้พื้นที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เลยมีข้อเสนอแนะว่าให้ขยายเวลาออกไป พลางก่อน ให้เจ้าหน้าที่ คือขอให้เจ้าหน้าที่สัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสาน อขอให้ลิงที่ทำหมันในเขตเทศบาลนี้ไปปล่อยในที่อื่นซึ่งทางเทศบาลก็ได้ทำประชาคมกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลทั้งยี่สิบชุมชนหมดแล้วก็สรุปผลบอกว่า ลิงเมื่อทำหมันแล้วให้ไปไว้ที่เดิมที่ที่อื่นน่ะหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนในไว้ที่เดิมนี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองและก็ที่ไม่ลงความเห็นนี่ก็ ที่เหลือนะครับ ก็สรุปว่า ทางพี่น้องที่เขาเดือดร้อนกับลิงเนี่ยเมื่อแก้ไขปัญหาเรื่องลิงและไว้ที่เดิมนี้เขาไม่เห็นด้วยตอนนี้ก็ขอขยายเวลาไปแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้รับคำตอบนะว่าจะขยายเวลาไปขยายเวลาไปได้เท่าไหร่
แม้มีแนวคิดลดจำนวนประชากรลิงด้วยการจับลิงทำหมันและปล่อยเกาะ แต่ฝูงลิงไม่ใช่มีเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองสตูล ท้องถิ่นรอบนอกเทศบาลก็มีฝูงลิงอาศัยอยู่ตามป่าชายเลน และยังไม่มีการควบคุมประชากรแต่อย่างใด ในอนาคตเชื่อว่า เมื่อฝูงลิงในเขตเทศบาลลดน้อยลง ลิงจากพื้นที่รอบนอกจะอพยพมาอาศัยอยู่แทน กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน